นะครับ เดินทางออก <coughs> หาปลานะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวติดตามรับชมครับ ไปครับ ออกเดินทางครับ เราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้น เพราะว่ามันมีค้างเก่าที่ทำไว้ครับ ห้างเก่าที่ทำไว้ ห้างยิงปลาเนี่ยครับ เดี๋ยวไปขึ้นฝั่งนู้นกัน ติดตามรับชมครับว่าวันนี้จะได้กี่ตัว หมายหายากมากครับ น้ำขุ่นหมดแล้ว เดินทางสักครู่ครับต้นนี้ ทำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ ตอนนี้ทำเองครับต้นนี้ ฮึบ ขึ้นยังไงเนี่ย อยากได้น้ำขึ้นไปด้วย หมายก็สวยใช้ได้ครับ รอครับรอ ดูปลาขึ้น โอเคครับผม นั่งซุ่มกันไป โอ้ยลงครับไม่ทัน ขึ้นมาใหม่สิท่าน ไปแล้วครับ <coughs> โดนครับ โดน แต่ทำไมไม่วิ่งครับสาย สายวิ่งไหมเอ่ย วิ่งไหมเอ่ย วิ่งอยู่ครับ วิ่งอยู่ นู่นครับ วิ่งอยู่ วิ่งอยู่ ตัวไม่ใหญ่นะครับ ฝ่ามือ แก้ขัดก่อนครับนั่นนะ แก้ขัดไปก่อน แก้ขัดไปก่อน นะครับ เราเฉลี่ยประมาณโลครับ ได้ นี่ครับ ฟ้าบ ตัวไหนนะ อ๋อ โดนกลางพอดีครับ ไม่หลุดครับ แบบนี้ไม่หลุด อยู่ลึกหน่อยนะครับ ก็เผื่อพอสมควรครับ เผื่อลึกพอสมควร อึ๊บ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อึ๊บ มาตั้งไกลนะครับท่านผู้ชม ไม่มีตัวครับ ได้ตัวเดียวเท่าที่เห็นเลยครับ ยิงไปสองที โดนหนึ่งพลาดหนึ่ง ก็เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านครับ กลับทางกลับครับ ถ้าระหว่างทางมีแวะ มีที่ยิงก็จะแวะส่องกันครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้นี่ขออนุญาตเดินทางครับ <laughs> นี่ครับ กลางป่า เฮ้ย ไม่คุ้มค่าเหนื่อยเลย <laughs> ไม่คุ้มค่าเหนื่อยเลยครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวค่อยๆ สำรวจหมายกันไป หาหมายยากนะครับช่วงนี้ ต้องทำใจครับ โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเดินสักครู่ครับ เหนื่อย นะครับ สภาพเข้าหมาย โอเคครับผม